สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยา จ่าพุลีนะคะ จากสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง ห้า คุณลักษณะที่ดีของครูนะคะ ในทัศนคติของดิฉันนะคะ ในข้อหนึ่งค่ะ ครูที่ดีนะคะ ควรเพียบพร้อมความงามทั้งกายและใจค่ะ ความงามทางกายนะคะ ก็จะเป็นการแต่งตัวบุคลิกภาพ การรู้จักกาลเทศะค่ะ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กต่อไปค่ะความงามทางใจนะคะ ก็จะเป็นการมีเมตตากรุณาค่ะ มีความหวังดีนะคะ ต่อเด็กค่ะ การวางใจเป็นกลางค่ะ ในข้อที่สองนะคะ ครูที่ดีค่ะ ควรยึดหลักจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ ซึ่งเป็นหลักพื้นฐานของครูนะคะ ที่ควรปฏิบัติอยู่แล้วค่ะ มีทั้งหมด ห้า ด้าน เก้า ข้อค่ะ ในข้อที่สามนะคะ จะครูที่ดีนะคะ ควรมีความรักที่จริงใจค่ะ ความเสียสละ ความอุตสาหะนะคะ มีความอดทนต่อความยากลำบากของงานที่หลากหลายค่ะ ในข้อที่สี่นะคะ ครูที่ดีนะคะ ควรมีความรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ ในข้อนี้นะคะ เพื่อที่จะมีการสอนที่หลากหลายค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ ได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ มีการกระตือรือร้นในการเรียนนะคะ ในข้อ ในข้อที่ห้านะคะ ครูที่ดีค่ะ ไม่สอนแต่เพียงความรู้ค่ะ แต่สอนการใช้ชีวิตให้เด็กได้ประสบการณ์ตรงค่ะ ในโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ เด็กควรรู้จักคิด รู้จักแก้ปัญหาค่ะ เพื่อให้เอาตัวรอดได้ในการใช้ชีวิตในสังคมให้มีความสุขค่ะ ทั้งห้าข้อที่ดิฉันพูดมานะคะ เป็นเพียงแต่คุณลักษณะที่ดีในทัศนคติของตัวดิฉันเองนะคะ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าลักษณะที่ดีของครูควรเป็นอย่างไร สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ เราขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ